ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแค่การเปิดแฟ้มเอกสารบนโต๊ะกระจกของแม่สามี จะทำให้ร่างกายฉันเย็นจนขนลุกไปทั้งตัว แต่ตอนนั้นฉันรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างในบ้านหลังหรูเงียบงันนี้ ที่ฉันไม่ควรเห็นไม่ควรรู้ และไม่ควรยุ่งเกี่ยวด้วยเลยด้วยซ้ำแต่โชคร้ายที่ฉันได้เห็นมันแล้วได้รู้แล้ว และมันกำลังลากฉันเข้าไปในความลับที่ไม่ใช่ของฉันตั้งแต่ต้น ฉันย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ตอนที่แม่ของว่าที่สามีโทรมาหาในตอนค่ำเสียงสั่นๆปนสั่งกึ่งบังคับทำให้ฉันต้องหยุดทุกอย่างแล้ว ขับรถมายังบ้านเธอทันที ความรู้สึกผิดแปลกเริ่มตั้งแต่ตอนเปิดประตูรั้วเสียงลมพัดต้นสนใหญ่ ข้างรั้วดังสู้ๆราวกับเตือนว่า ฉันไม่ควรเดินเข้าไปแต่ฉันก็ยังเดินเข้าไปจนถึงห้องรับแขกที่มีแม่ของเขานั่งรออยู่ เธอวางสัญญากู้ยืมเงินจำนวน ห้า ล้านบาทตรงหน้า และสั่งให้ฉันเซ็น โดยไม่ให้เวลาแม้ แต่ ห้า นาทีในการคิดฉันถามถึงเหตุผลเธอบอกว่าเป็นหนี้ด่วนที่ต้องจ่ายไม่งั้นบ้านจะถูกยึด และลูกชายของเธอว่าที่สามีฉัน จะไม่ยอมแต่งงานกับฉันถ้ารู้ว่าแม่เขามีเรื่องแบบนี้ ฉันควรจะสงสัยมากกว่านั้น ตั้งแต่แรกแต่ตอนนั้นฉันกำลังถูกบีบอารมณ์ถูกทำให้รู้สึกผิดเหมือนฉันเป็นคนเดียวที่จะช่วยไม่ให้ความฝันของเราสองคนพังลง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสะดุดและใจเต้นผิดจังหวะคือซองสีน้ำตาลอีกใบที่เธอคิดว่าฉันจะไม่สังเกตฉันเห็นชื่อผู้ชายคนหนึ่งในเอกสารทวงเงินหลายใบชื่อเดิมๆซ้ำๆและจำนวนเงินที่เหมือนเดิมทุกครั้งฉันถามแม่เขา แต่เธอหลบสายตาเหมือนคนกำลังปิดบังเรื่องสำคัญหลังจากนั้นฉันก็เริ่มไล่สายตาดูเอกสารอื่นๆที่เธอวางหลวมๆไว้บนโต๊ะเหมือนคนที่รีบจน ลืมเก็บให้เนียน และนั่นคือจุดที่ฉันเริ่มรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา ชื่อชายคนเดิมโผล่ในเอกสารการโอนเงิน ซึ่งมีเลขบัญชีของแม่เขาระบุการโอนเป็นงวดงวดราวกับเงินเดือน แต่จำนวนมหาศาลมากกว่าคนทั่วไป จะส่งให้ใครบางคน โดยไม่มีเหตุผลฉันพยายามเก็บสีหน้า แต่หัวใจฉันเหมือนถูกบีบฉันรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลที่ใหญ่กว่าปัญหาการเงินของบ้านหลังนี้ ฉันรู้สึกถึงความลับที่ใครสักคนไม่อยากให้ถูกเปิดเผย ในนาทีนั้นภาพของว่าที่สามีผุดขึ้นมาในหัวเขาเป็นคนอบอุ่นใส่ใจ และรักฉันอย่างจริงใจฉันไม่อยากให้วันแต่งงานที่เราตั้งใจ เตรียมมานานต้องพังลง เพราะสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ว่า คืออะไร แต่ฉันก็ไม่สามารถเซ็นเอกสารกู้เงินจำนวนมหาศาล โดยปราศจากความจริงได้ฉันลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะเล็กข้างห้องรับแขกเจอแฟ้มอีกใบวางอยู่ใต้หนังสือหัวใจฉันเต้น แรงขึ้นเมื่อเห็นว่ามันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บางส่วนที่แม่เขาถ่ายโอนให้บุคคลชื่อเดียวกับผู้ชายคนที่ฉันเห็นในเอกสารครั้งก่อน ฉันอึ้งไปหลายวินาที จากนั้นก็เปิดเอกสารอ่านช้าๆทีละหน้าข้อมูลไม่มากแต่ชัดเจนพอ ที่จะทำให้ฉันรู้ว่าผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับแม่เขามากกว่าคนทวงหนี้ธรรมดาการถ่ายโอนทรัพย์สินอย่างไม่มีเหตุผลการโอนเงินก้อนใหญ่ เป็นงวดงวดไม่มีความสอดคล้องกับเรื่องหนี้ที่เธอพูดเลยมันเหมือนกับการส่งเงินเลี้ยงดูบางอย่างหรือไม่ก็การรักษาความสัมพันธ์ลับที่ไม่ควรมีตั้งแต่แรก เมื่อฉันหันไปมองแม่เขาเธอทำหน้าตกใจเหมือนถูกจับได้ เธอรีบคว้าแฟ้มกลับอย่างแรงจนเกือบทำเอกสารตกพื้นสีหน้าครั้งแรกของเธอ ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันเป็นความหวาดกลัวความกลัวว่า ฉันจะรู้มากเกินไปฉันไม่เคยเห็นแม่ของเขาในสภาพแบบนี้ มาก่อนภาพผู้หญิงเข้มแข็งสุขุม และดูน่าเกรงขามในวันแรกที่ฉันพบกลับกลาย เป็นผู้หญิงที่หวาดระแวง และระเบิดอารมณ์ง่ายเพราะความลับที่กำลังถูกเปิดเปลือย ฉันถามเธอเบาๆว่าใครคือผู้ชายคนนั้นเธอไม่ตอบในทันทีแต่หลบตาแล้วพูดเหมือนคนกำลังอ้อนวอนให้ทุกอย่างเงียบไปมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอกแค่เซ็นเอกสารแล้วทุกอย่างจะจบน้ำเสียงนั้นทำให้ฉันยิ่งแน่ใจว่าเรื่องนี้ไม่มีทางเรียบง่ายเธอฟังดูเหมือนคนที่พร้อมจะยอมทำทุกอย่างเพื่อปิดอะไรบางอย่างไว้ใต้พรมต่อไปอีกแม้เวลาเพียงหนึ่งวันก่อนงานแต่งงานจะเริ่มฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่กลางเกมอันมืดมนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนความกดดันเริ่มเพิ่มขึ้นจนฉันแทบหายใจไม่ออกฉันเห็นมือเธอสั่นเธอพยายามจับแก้วน้ำแต่ทำมันหกใส่มือ โดยไม่รู้ตัวเธอไม่เหมือนคนที่อยากได้เงินแต่เหมือนคนที่อยากให้ความลับไม่หลุดรอดไปถึงลูกชายแม้เพียงเศษเสี้ยวเดียวเมื่อฉันวางปากกาลงบนโต๊ะ โดยไม่แตะเอกสารเธอ ก็แทบจะลุกขึ้นยืนทันที เธอเดินเข้ามาหาฉันใบหน้าของเธอใกล้จนฉันเห็นริ้วรอยความเครียดที่สะสมมานานเธอกัดฟันแล้วพูดเบาๆแต่กดเสียงจนเหมือนคำขู่มากกว่าคำขอร้องฟังนะถ้าเธอไม่ช่วยแม่ครั้งนี้ทุกอย่างจะพังหมดไม่ใช่แค่แม่แต่รวมถึงลูกแม่ด้วยเขาอาจจะเกลียดแม่เขาอาจจะรับไม่ได้ที่แม่เคยทำเรื่องผิดพลาด และเขาอาจจะโทษเธอที่ไม่ช่วยครอบครัวเขาฉันรู้สึกเหมือนถูกเอาเหตุผลบิดเบือนมามัดมือ โดยที่ไม่อาจหนีได้เธอโยนความรู้สึกผิดมาที่ฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นตัวกำหนดชะตาของครอบครัวเธอคนที่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องกับความลับนี้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่อยู่ดีๆถูกบังคับให้ต้องแบกรับมันไว้เพียงลำพังฉันคิดถึงว่าที่สามีอีกครั้งเขาไม่เคยทำร้ายฉันไม่เคยกดดันฉันแต่ฉันกำลังถูกกดดันด้วยคำว่าทำเพื่อเขาทั้งที่เขาไม่แม้แต่จะรู้เรื่อง ฉันสูดหายใจลึกแล้วถามอีกครั้งว่าเงินทั้งหมดนั้นจริงๆคืออะไร และเกี่ยวกับใครเธอเริ่มโมโหแต่แววตากลับสะท้อนความกลัวมากกว่าความโกรธเธอเริ่มเดินไปมาในห้องอย่างลนลานสุดท้ายหยุดนิ่งตรงหน้าต่างมือกำชายเสื้อเหมือนคนที่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อเสียงเธอสั่นจนฉันแทบฟังไม่ชัดมันไม่ใช่เรื่องของเธอเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องระหว่างแม่กับอดีตมันเป็นเรื่องที่แม่ต้องจัดการเองแต่ตอนนี้แม่ไม่มีทางเลือกแม่ต้องใช้เงินจำนวนนี้ และถ้าเธอยังอยากแต่งงานกับลูกชายแม่เธอต้องเซ็นการได้ยินคำว่ากับอดีตทำให้ฉันรู้สึกเหมือนต่อจิ๊กซอว์ได้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นอดีตแบบไหนกันที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องส่งเงินเป็นล้านล้านให้ผู้ชายคนเดิมเป็นระยะเวลาเกือบห้าปีทำไมจำนวนเงินถึงมากขนาดนี้ทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องไปกู้เงิน เพื่อให้เธอใช้ทั้งที่เธอก็มีทรัพย์สินจำนวนมากมีบ้านมีรถมีธุรกิจที่ดูเหมือนไปได้ดีคำตอบทั้งหมดที่แม่เขาให้มาดูขัดแย้งกับหลักฐานที่อยู่ตรงหน้าอย่างสิ้นเชิง ยิ่งคิดฉันยิ่งกลัวว่าใจฉันอาจจะกำลังนำทางไปยังคำตอบที่ไม่ควรรู้ และอาจจะทำลายความสัมพันธ์บางอย่างโดยไม่ตั้งใจฉันเริ่มสงสัยว่าชายคนนั้นเป็นเพียงคนทวงหนี้จริงหรือเปล่าหรือแท้จริงแล้วคือใครบางคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ของว่าที่สามีความคิดนั้นทำฉันใจสั่นความลับแบบนั้นถ้าเปิดออกมาอาจทำให้ทุกสิ่งพังลงในพริบตาไม่ใช่แค่หนึ่งครอบครัวแต่รวมถึงงานแต่งของฉันด้วยฉันนั่งนิ่งมองเอกสารบนโต๊ะมองแม่เขาที่กำลังหอบหายใจหนักๆเหมือนอยู่ในความกลัวจนตัวสั่นบ้านทั้งหลังเงียบจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินชัดเจน ความเงียบนั้นยิ่งทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวขึ้นฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปฉันแค่รู้ว่าก่อนวันแต่งงานเพียงไม่กี่ชั่วโมงฉันถูกผลักให้ยืนอยู่กลางความลับที่ไม่ใช่ของฉันถูกบังคับให้เป็นคนตัดสินทางรอดที่แม่เขาต้องการ และถูกกดดันให้ยอมทำตามเพื่อรักษาความรักของตัวเองทั้งที่ฉันยังไม่รู้ความจริงทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ ฉันจำได้ดีว่าหลังจากตั้งคำถามกับแม่ของว่าที่สามีเกี่ยวกับผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นเธอมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดราวกับความลับที่เธอพยายามซ่อนมาตลอดถูกฉันเข้าไปแตะต้องโดยไม่ตั้งใจความตระหนกของเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดามันไม่ใช่แค่ความกลัวว่าจะเสียหน้าหรือความกลัวว่าฉันจะไม่ช่วยเหลือแต่มันเป็นความกลัวที่ลึกกว่านั้นความกลัวแบบคนที่รู้ดีว่าถ้าความจริงหลุดออกมาจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกตั้งแต่วินาทีนั้นฉันเริ่มสืบอย่างเงียบๆโดยที่เธอไม่ทันสังเกตฉันมองทุกเอกสารที่เธอเผลอวางทับกันอย่างลวกๆมองชื่อบัญชีเงินโอนมองวันที่มองยอดเงินฉันพยายามเชื่อว่านี่เป็นเรื่องหนี้ตามที่แม่เขาบอกแต่ยิ่งฉันดูมากเท่าไหร่สิ่งที่เห็นก็ยิ่งขัดแย้งกับคำโกหกที่คลุมเครือมากขึ้นเท่านั้นการโอนเงินทุกครั้งไม่ได้ดูเหมือนชำระหนี้แต่มันดูสม่ำเสมอเกินไปเหมือนเงินที่ส่งเป็นค่าใช้จ่ายให้ใครบางคนที่ควรจะอยู่ใกล้ชิดนานแค่ไหน ก็อาจจะมากกว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือคนรู้จักธรรมดาในสลิปการโอนเงินมีข้อความที่แม่เขาลืมลบออกบางส่วนเป็นคำว่าตามที่ตกลงและเหมือนเดิมคำพวกนี้ไม่น่าจะใช้เวลาติดต่อทวงหนี้แต่มันดูเหมือนคำที่คนสองคนใช้กันเวลาทำข้อตกลงส่วนตัวที่ยาวนาน และลับเฉพาะฉันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปกว่า เรื่องเงินมากมันคือความสัมพันธ์ลับที่แม่เขากำลังปกปิดผู้ชายคนนี้อาจมีตำแหน่งในชีวิตเธอที่ไม่มีใครในครอบครัวรู้ไม่เว้นแม้แต่ลูกชายของเธอ และตอนนี้ฉันกำลังจะเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ทำให้ความลับนี้กลายเป็นสิ่งที่ฉันไม่ควรรู้ที่สุดฉันเริ่มเก็บเศษข้อมูลทุกอย่างที่หาได้แม้แต่รอยยิ้มของแม่เขาเวลาใครพูดชื่อคนที่คล้ายคลึงกันหรือโทนเสียงเปลี่ยนแปลกๆเวลาเขาโทรหาใครสักคนในห้องลับที่เธอคิดว่าฉันไม่ได้ยินพอนึกย้อนกลับฉันเห็นสัญญาณเล็กๆหลายครั้งแต่ฉันไม่เคยสนใจเพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของผู้ใหญ่ในครอบครัวแต่ตอนนี้เมื่อทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันความรู้สึกภายในอกฉันก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังแบกความลับของคนทั้งบ้านไว้คนเดียว ฉันเริ่มสืบด้วยวิธีที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำฉันลองค้นชื่อผู้ชายคนนั้นในอินเทอร์เน็ตเจอข้อมูลเพียงน้อยนิดแต่พอเอาชื่อไปค้นในทะเบียนธุรกิจบางอย่างก็พบว่ามีธุรกิจเล็กๆที่เขาเป็นเจ้าของร่วมกับใครบางคน และชื่อร่วมในธุรกิจนั้นก็เป็นชื่อที่คล้ายกับนามสกุลเดิมของแม่สามีราวกับเป็นการเชื่อมนามสกุลแบบที่คนเราทำกันในอดีตเวลาอยู่ด้วยกันนานๆฉันเริ่มขนลุกด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกพอเปิดข้อมูลเพิ่มเติมฉันเจอภาพถ่ายเก่าๆที่หลุดอยู่ในเว็บไซต์เก่าร้างแห่งหนึ่งภาพนั้นไม่ชัดแต่ฉันเห็นแม่เขาในวัยประมาณยี่สิบกว่ายืนอยู่ข้างชายคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับผู้ชายในเอกสารเธอยิ้มแบบที่ฉันไม่เคยเห็นเธอยิ้มมาก่อนเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนหวานไม่ใช่ความแข็งกร้าวที่ฉันเห็นทุกวันนี้เมื่อความจริงเริ่มกระจ่างทีละส่วนฉันเริ่มรู้ว่าความลับนี้อาจไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเริ่มแต่เป็นเรื่องที่ฝังลึกมานานกว่ายี่สิบปี และแม่เขาอาจใช้เงินจำนวนไม่น้อยในการทำให้ผู้ชายคนนั้นไม่เข้ามาปั่นป่วนชีวิตปัจจุบันของเธอ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงต้องการเงินห้าล้านบาทแบบเร่งด่วนทำไมต้องปกปิดลูกชายทำไมต้องการให้ฉันเป็นคนกู้เงินแทนทุกอย่างไม่ใช่เพราะเธอเดือดร้อนแต่เพราะเธอกลัวอดีตจะกลับมาทำลายภาพลักษณ์ และทำลายความรักที่ลูกชายเธอมีต่อเธอ ฉันรู้สึกเหมือนถูกผลักให้เข้าไปอยู่ในจุดที่ควรเป็นคนกลางแต่กลับถูกทำให้เป็นตัวแทนในเรื่องที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าการที่ฉันสืบต่อไปจะเป็นผลดีหรือไม่เพราะยิ่งรู้เรื่องราวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกลัวว่าหากความจริงครั้งนี้ไปถึงหูของคนรักฉันจะเป็นคนแรกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวทำลายครอบครัวเขาแม้ความจริงจะไม่ใช่ของฉันก็ตาม ฉันพยายามมองเรื่องนี้อย่างเป็นกลางแต่หัวใจก็ยังสั่นทุกครั้งที่คิดว่าตัวเองอาจถือกุญแจไขความลับที่แม่เขาปิดไว้กว่า ยี่สิบ ปีฉันไม่รู้ว่าเป็นความรักหรือความหลงที่ทำให้ผู้ชายคนนั้นกลายเป็นเงาในชีวิตแม่เขามาถึงปัจจุบัน และไม่รู้ว่าเงินที่ส่งไปเป็นค่าอะไรแต่ฉันรู้ว่าจำนวนเงินมหาศาล และความถี่ของการโอนมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเมื่อฉันเริ่มสืบลึกขึ้นฉันพบข้อความเสียงที่แม่เขาลืมลบออกในโทรศัพท์มันเป็นเสียงชายคนหนึ่งที่พูดด้วยโทนเสียงอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกเขาบอกว่าเราไม่ต้องปิดบังอะไรกันอีกแล้วและขอให้แม่เขาเจอเขาครั้งสุดท้ายเพื่อพูดอะไรบางอย่างให้จบนั่นทำให้ฉันรู้ทันทีว่าความลับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหัวใจของแม่เขาในอดีตความสัมพันธ์ที่ไม่เคยถูกทำให้ชัดเจนหรืออาจเป็นความรักที่ไม่เคยได้รับการยอมรับจากใครเลยเมื่อฉันอ่านข้อความนั้นจบฉันนั่งนิ่งอยู่นานหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาความรู้สึกหลายอย่างปะทะกันจนฉันไม่รู้ว่าควรรู้สึกแบบไหนฉันสงสารว่าที่สามีที่ไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นแม่ของเขากำลังปกปิดเรื่องเกี่ยวกับความรักในอดีตที่อาจทำลายภาพแม่ที่เขายึดถือมาตลอดฉันสงสารแม่เขาที่ต้องใช้ชีวิตกับความผิดพลาดครั้งเก่า และต้องใช้เงินมหาศาล เพื่อถ่วงเวลาไม่ให้เรื่องราวถูกเปิดเผย และฉันก็สงสารตัวเองที่ต้องมาติดอยู่ตรงกลางโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แม้แต่น้อยฉันนั่งมองสัญญากู้เงินบนโต๊ะอยู่นานรู้ดีว่าถ้าฉันเซ็นฉันจะถูกดึงเข้าไปในเรื่องนี้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของแม่เขาทั้งหมดแต่ถ้าฉันไม่เซ็นความจริงอาจหลุดออกมาเร็วกว่าที่แม่เขาต้องการ และผลกระทบจะรุนแรงจนยากจะคาดเดา ฉันเริ่มไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่วันที่แม่เขาเริ่มกดดันฉันมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันที่เธอเริ่มหลีกเลี่ยงการเจอว่าที่สามีของฉันในบางช่วงเวลาจนถึงวันที่เธอเริ่มมีท่าทีหวาดระแวงกับโทรศัพท์ทุกสายที่เข้านั่นทำให้ฉันยิ่งเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงินแต่เป็นคนที่กำลังกลัวว่าอดีตที่กลบไว้จะโผล่ขึ้นมาในวันที่ลูกชายกำลังจะมีชีวิตครอบครัวใหม่ เมื่อฉันนึกถึงเรื่องนี้มากขึ้นฉันก็เริ่มเข้าใจว่าเงินห้าล้านบาทที่เธอต้องการอาจเป็นจำนวนสุดท้ายที่เธอหวังว่าจะใช้ปิดฉากบางอย่างให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่เพื่อรักษาบ้านไม่ใช่เพื่อปิดหนี้ แต่เพื่อปิดบังความสัมพันธ์ลับที่เธอไม่อยากให้ลูกชายรู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเธอ เคยมีใครบางคนที่สำคัญกว่าใครทั้งหมดและอาจเป็นคนที่เธอไม่เคยลืม ขณะฉันสรุปสิ่งที่สืบได้ทั้งหมดรู้ดีว่าความจริงที่ฉันค้นพบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันตั้งใจจะหาแต่แรกแต่เมื่อมันอยู่ตรงหน้าแล้วฉันไม่อาจทำเป็นไม่รู้ได้อีกต่อไป ความจริงนี้หนักเกินกว่าจะเก็บไว้คนเดียวแต่ฉันก็ไม่กล้านำไปบอกใครเพราะไม่รู้ว่าความพังพินาศที่จะเกิดขึ้นจะเริ่มจากตรงไหนก่อนกันทั้งหัวใจของว่าที่สามีครอบครัวของเขาหรือความสัมพันธ์ของฉันกับทุกคนในบ้านนี้เอง